สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยางค์หนี วันนี้ก็เป็นวันที่อาวุธสามดาวของเจ้าเฟย่าเปลไฟ UR เข้าสู่เซิร์ฟ ผมก็จะพลาดไม่ได้ เพราะว่ามันเพิ่ม damage แบบโคตรแรง มาดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหน เจอกันในคลิป อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะจ้า สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming เนี่ยหรือว่าห้าพยางค์หนีวันนี้เราก็อยู่กับช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม One Punch Man The Strongest นี่ครับแน่นอนหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปคือวันนี้ ผมมาจัดอาวุธ สาม ดาวเฮลไฟเฟมนั่นเองเนี่ยครับได้ข่าวว่า damage คือรุนแรงจัดนะจาก เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเออคือโหดจัดนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันโหดจริงไหมนะครับแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเนี่ยครับส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป หนึ่ง ล้าน sub ด้วยเนี่ยครับแล้วก็ช่องเรามีระบบสมาชิกเนี่ยเพียงเดือน ยี่สิบ บาท สามสิบห้า บาท ห้าสิบ บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ Free Fire Roblox One Punch Man Bleach แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายเนี่ยสามารถสมัครกันมาได้เลยนะ มีชื่อเขียวแล้วก็สติกเกอร์ได้เท่ใช้ด้วยครับขอบคุณครับก่อนอื่นก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่า ไอ ดี เรา ไอ ดี เนี้ย ไอ ดี เนี่ยเรายืมเขามานะเป็น ไอ ดี ของน้องต้นนะครับหรือว่าอาจารย์ต้นแห่งเซิร์ฟเวอร์หกศูนย์สามเนี่ยก็ต้องขอบคุณน้องต้นมากๆเนี่ยที่เอา ไอ ดี มาให้เรารีวิวนะครับไม่งั้นเราไม่มี ไอ ดี ที่จะมารีวิวอาวุธสามดาวของเจ้าเฮลไฟเนี่ยก็กดมาที่เจ้าเฮลไฟก่อนนี่แล้วก็กดมานี้ปึ๊บนี่เป็นไง สร้อยคอเขี้ยวหมาป่าเนี่ยครับอาวุธสามดาวนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนนี่ครับว่า แบบปกติแล้วก็แบบมีอาวุธเนี่ยมันต่างกันยังไงเนี่ยทุกคนก่อนอื่นเนี่ยเรากดมาที่ skill นี้อ่าก็แบบเดิมเนี่ยก็คือโจมตีต่อเนื่องสามครั้งเนี่ยสร้าง damage เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ว่ามีอาวุธสามดาว damage กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เออโคตรแรงนะปกติก็แรงอยู่แล้วนะ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะพอ หนึ่งพันสองร้อย ปุ๊บนี่คือแบบใช้คำว่าโคตรแรงได้เลยนี่ครับแล้วก็แต่ละครั้งนะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายติดชำนาญเผาไหม้นะครับจากเดิมแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะกลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือเพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีจัดเนี่ยครับแล้วก็มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดอัตรา critical ของศัตรูทั้งหมดเนี่ยลงจากเดิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับกลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เออคือมีแต่เพิ่มกับเพิ่มเนี่ยจาก เก้าร้อย เป็น หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับแล้วก็จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับแล้วก็ damage ต่อเนื่องเนี่ยคือสถานะเผาไหม้แบบพิเศษเนี่ยจากเดิมนี่ครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออคนที่มีเฮลไฟจะไม่มีอาวุธไม่ได้แล้วนะคือโกงจัดเนี่ยครับคือดีจริงๆเนี่ยสำหรับเจ้าเฮลไฟเนี่ยเดี๋ยวมาดู passive ตอนเป็นห้าดาวม่วงกันบ้างนี่ครับก็คือแต่ละรอบเนี่ยครับ จากเดิมนะจะลดอัตรารักษานี่ครับทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับพอเป็นห้าดาวม่วงเนี่ยจะกลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับแล้วก็จะได้รับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการหลบ damage เนี่ยพอเป็นห้าดาวม่วงเนี่ยจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่นะจาก หกสิบ หกสิบ กลายเป็น แปดสิบ แปดสิบ นะครับนี่คือความโกงของเจ้าเฮลไฟนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเฮลไฟตัวนี้เนี่ยพลังอยู่ที่หนึ่งล้านสามนะครับโจมตีอยู่ที่ สองแสนสอง นะเออเป็น ไอ ดี เซิร์ฟใหม่นะครับก็ไอเทมก็ไม่ค่อยแบบเยอะแยะอะไรขนาดนั้นเนี่ยก็มีตาเฉพาะสี่ดาวด้วยนะที่ขนาดไม่เยอะนะก็อย่างละสามดาวสี่ดาวนะอุปกรณ์ก็จะเป็นโจมตีความเร็วเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นโจมตีป้องกันเนี่ยครับแล้วก็มีป้องกันเปอร์เซ็นต์ด้วยนะอันนี้จะเป็นโจมตีป้องกันเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วก็เป็นโจมตี เอช พี เนี่ยการ์ด buff ก็มีแค่สองใบนะเพราะว่าเป็นเซิร์ฟใหม่ๆนะมีป้องกันเปอร์เซ็นต์ด้วยนะของก็ยังไม่ค่อยเน้นอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าเราไปเน้นทางซุยริวเนี่ยเป็น จี โฟร์ แล้วก็เป็นเฟย่าเปลไฟแล้วก็เป็นเมลซากาเนี่ยเป็นโบรอนแล้วก็เป็นโซนิกเนี่ยนี่คือ ไอ ดี เซิร์ฟหกศูนย์สามขนาดเพิ่งเปิดมาไม่นานนะดูดิทีมโคตรสุด <laughs> ทีมคือ meta จ๋าๆแล้ว meta แบบจัดเต็มอ่ะคือแบบว่ามีแต่ตัวใหม่ๆนะคือแทบจะไม่ได้ข้ามตัวไหนเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะพาไป test นะคือบอกเลยนะมีทั้งไฟ จี โฟร์ แล้วก็มีทั้งไฟของ Hellfire Flame นะมาดูกันว่าจะสุดขนาดไหนนะเดี๋ยวไปหาหัวคนเนี่ยฟึบตอนนี้เราอยู่ที่อันดับสามของเซิร์ฟนะวองยูสเนมเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาหัวคนที่แบบว่า เห็นชื่อนี้แล้วไม่หวดไม่ได้จริงๆนะราชากิกี้พี่กระเทยแห่งเซิร์ฟหกศูนย์สามเนี่ยอันดับเก้านะเดี๋ยวเราไปหัวกับราชากิกี้ดีกว่าเนี่ยอุ้ยเขาก็ตึงจัดเหมือนกันเนี่ยมีเมลซากาเนี่ยมีโกไคสึเอเดนอาบัวเนี่ยมีโบลอสด้วยนะเออเดี๋ยวไปหาหวดเลยดีกว่าฟึบมาดูกันว่าเรากับเขาใครจะสุดกว่ากันเนี่ยหมาหลอดก็เต็มนะครับตอนนี้ฟึบดาวลาเปิดสนามเนี่ยมาดูกันว่าเฮลไฟไฟของเราจะรุนแรงขนาดไหนฟึบนี่เปิดมาเป็นเราด้วยนะเป็นโซนิกเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะปรับเป็นคูณสามแล้วก็ auto ฟึบอุ้ยอุ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยโดน จี โฟร์ เผาตายอู้อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเออแค่แบบเปิดสนามมาผู้ฝั่งตรงข้ามลงไปนอนสองตัวเฮ้ยตกใจเลยอ่ะเออดูดิติดไฟตายนี่ครับแล้วก็ทุบดินแตกสลายจากเมลสกาเข้าไปหนึ่งทีบุกบุกบุกฝั่งตรงข้ามขนาดฝั่งตรงข้ามมีกาโกยสึยังตายเออปืนใหญ่คำรามถล่มดาวเนี่ยจากฝั่งเราโดดขึ้นฟ้าก็ฉีดมาครับ โอ้โหเอาเรื่องจ้าถือว่าเอาเรื่องจัดนะแต่อีกาเขายังไม่ระเบิดครับคมเขี้ยวเพลิงระเบิดเนี่ยนี่เป็นไงมีรูปดวงดาวขึ้นมาแล้วแล้วก็โบ๊ะเข้าไปนะคือฟาดแรงจัดแล้วก็เท่ขึ้นมากนะพอมิวสามดาวเนี่ยฝังสี่เงาเนี่ยจากโซนิกของเรานะจิ้มไปที่โกไคสึเนี่ยปุกเข้าไปอย่างทีอีกาเกือบระเบิดแล้วนะตอนนี้โดนไฟไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็คมเขี้ยวเพลิงระเบิดครับอีกหนึ่งรอบนะครับจากเฮลไฟเฟปุ๊บโบ๊ะเข้าไปหูถือว่าแรงจัดนะครับแรงจัดจนจนอีการะเบิดอ่ะเออดูดิหูระเบิดเสร็จปุ๊บสามต่อจากซุยริวนะปุ๊บเข้ามาไล่ต่อยนะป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 ะโอ้โหเอาเรื่องจัดแล้วก็ไล่ต่อยหนึ่งทีนะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามนะครับเหลือแค่เมลสกาอย่างเดียวนะครับดูดิแล้วก็ติดไฟเนี่ยมันก็ทุบดินแตกสลายจากฝั่งตรงข้ามสวนกลับมาครับบุกบักบุกบักบุกบักแล้วบุกบักเข้ามาหนึ่งทีนะครับ แต่คือเราแทบไม่รู้สึกอะไรเลยนะฝั่งตรงข้ามนี่คือโดนทั้งไฟโดนทั้งโอ้โหดูดิ แรงอ่ะดู จี โฟร์ ตีธรรมดาไปคือฝั่งตรงข้ามโบลูนม่วงทำงานครับจังหวะนี้มาครับเมลสกัดเราไม่มีลูกไฟครับแต่ตีธรรมดาไปเนี่ยแล้วก็เจนอสฝั่งตรงข้ามนะครับระเบิดปืนจากกลครับยิงสวนมาตั้ม ตั้มเป็นไงตั้มแต่ก็ไม่เข้าเราเนี่ยเราโล่สามตัวหลังของเรายังไม่จางเลยนะครับสะบั้นแค้นจากซอมบี้แมนเนี่ยจากฝั่งตรงข้ามมันตีเข้ามานะแล้วก็เด้งเลือดให้เพื่อนไปเนี่ยแล้วก็เข้าสู่ turn ที่สองครับได้เวลาฝังสี่เงาจากโซนิกของเราครับเข้ามาจิ้มที่ซอมบี้โบเข้าไปหนึ่งทีนะแล้วก็ซอมบี้เตรียมตัวที่จะลงไปนอนอีกครั้งขึ้นเลเซอร์ข้างจาก จี โฟ ครับยิงไปที่เมลสกาครับปี๊ดปี๊ดล็อกเป้าก็ยิงปี๊ดเข้าไปนะครับโดนเผาไหม้ด้วยนี่เป็นไงฟุบแล้วก็ได้เวลาทุบดินแตกสลายจากเมลสกาของเราครับฟูฟ้าฟูฟ้าเข้าไปหนึ่งทีบ้าเข้าไปนะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเขาติด ไม่ย่อท้อเองเนี่ยปืนใหญ่คำรามนะถล่มดาวจากโบลอฝั่งเราเนี่ยโดดขึ้นฟ้าแล้วฉีดปี โอ้โหเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดแล้วก็คมเขี้ยวเพลิงระเบิดปุ๊บ แล้วก็ปี๊บเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็บุกเข้ามานี่เป็นงานติดไฟครับคือฝั่งเรามีทั้งสถานะมีทั้ง damage หมู่มีทั้งตัวยืนอย่างเมลสกาโอ้โหคือฝั่งเราคือมีครบเครื่องอ่ะคมเขี้ยวเพลิงระเบิดหนึ่งทีนะครับปุ๊บจากเฮลไฟเฟรมปุ๊บปับนี่อย่างวุฒสามดาวคือผมชอบจัดเลยนะคือเท่นะอารมณ์เหมือนปานตะวันน่ะเออถ้าอะตอมิกเป็นปานวารีนี่ครับก็เจ้าเฮลไฟเฟรมเนี่ยแหละปานตะวันของแท้นะครับทุบดินแตกสลายจากเมลสกาฝั่งตรงข้ามนะตีสวนออกมานะปุ๊บแต่ว่าไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยนะครับเราก็ยืนได้อยู่นะแต่ว่าเราหายไปหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ เพราะว่าเมลสกาเนี่ยมันตีเป็นแนวไม้กางเขนนี่ครับมันก็เลยทะลุเมลสกาของเรานะมาที่ตัวหลังของเราเนี่ยเราก็เลยตายไปหนึ่งตัวนะก็คือเจ้าโซนิกนั่นเองนะครับระเบิดปืนจากกลเนี่ยจากเจนอนเนี่ยฝั่งตรงข้ามยิงสวนเข้ามาบุ้งเข้ามาหนึ่งทีเนี่ยก็ยังไม่เท่าไหร่เนี่ยแล้วก็ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็ยิงกระสุนพระราชทานมาที่เรานะครับเข้าสู่ turn ที่สามครับจังหวะนี้คมเขี้ยวเพลิงระเบิดปุ๊บนี่โบะนี่เมลสกาเกือบตายครับบุกบักนี่ตายไหมยังนี่ครับยังยืนได้อยู่เนี่ยเราก็ได้เวลาขึ้นเลเซอร์ข้างจาก จี โฟ ครับฉีดเข้าไปครับล็อกเป้าก่อนนะแล้วก็ยิงปี๊ดเข้าไปเนี่ยติดไฟดิติดไฟไปสองตัวแล้วแบบนี้ทุบดินแตกสลายจากเมลสกาจากฝั่งเราเขาบุกบักบุกบักเข้าไปหนึ่งทีบักโอ้โหถือว่ารุนแรงจัดเนี่ยก็ได้เวลาปืนใหญ่คำรามถล่มดาวจากโวล้อครับได้เวลาโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ฉีด โอ้โหสามตัวครับแรงจัดนะครับแรงจัดจีนอสถึงก็หายเนี่ยคมเขี้ยวเพลิงระเบิดครับปุ๊บนี่ครับปานตะวันป๊าบเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหแรงจัดเออฝั่งตรงข้ามโดนไฟแล้วก็ลงไปนอยหนึ่งทีนะเหลือเมลสกัดอย่างเดียวครับหมัดมังกรเหินได้พาจากซุยริวครับโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ต่อยกรึดเข้าไปหนึ่งทีครับโอ้โหแล้วก็ต่อยหนึ่งทีกรึดเข้าไปเนี่ยแล้วก็กรึดเข้าไปหนึ่งทีเป็นไงแต่เขายืนได้นะเพราะว่าไม่ย่อท้อเองนะปุ๊บแล้วก็ทุบดินแตกสลายจากเมลสกัดนะฝั่งพี่กิกกี้สวนกลับมาอีกหนึ่งทีโบเข้ามาเนี่ยแล้วก็ยืนได้อยู่นะแต่ว่าติดบวกขยี้แล้วก็ระเบิดบวกขยี้ไปเนี่ยเราก็ได้เวลาปืนใหญ่คำรามถล่มดาวจากโบล้อของเราครับโดดขึ้นฟ้าก็ฉีด ไม่เข้าเลยนะ <laughs> ไม่เข้าแล้วก็ตีธรรมดาไปนะครับจาก จี โฟ หนึ่งทีนะครับแล้วก็ตีธรรมดาจากเมลสกาเพราะว่าลูกไฟเราหมดแล้วนะครับ ซอมบี้แมนนะครับได้เวลาสะบั้นแค้นมานะครับปึ๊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 บแล้วก็โบแล้วก็ฮิวเลือดให้เพื่อนไปเนี่ยเข้าสู่ turn ที่สี่นะครับพระเอกของเราครับปานตะวันครับทันจิรั่วครับคมเขี้ยวเพลิงระเบิด โบ นี่เป็นไงโบเข้าไปหูยหัวสั่นเลยนะหัวสั่นเนี่ยเมลสกาถึงก็ตายไปเลยเนี่ยแล้วก็ล็อกเป้าจาก จี โฟ ฉีดเข้าไปปีดเข้าไปเนี่ยเรียบร้อยไหมซอมบี้ลงไปนอนมายังเนี่ยทุบดินแตกสลายครับจะลงจะลงไม่ให้ลงนะครับช้อนต่อจากเมลสกาชำนาญบอกยี่ไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ปืนใหญ่คำรามถล่มดาวครับจากโบล้อแล้วมีโอกาสได้ตีต้องตีให้สุด เข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับจังหวะนี้ลงไปฟุบไหมยังแนวคมเขี้ยวเพลิงระเบิดอีกหนึ่งทีครับปานตะวันครับ โบเข้าไปครับเต็มหัวนะครับเต็มหัวก็ติดไฟโบเรียบร้อยเนี่ยครับสี่ turn เย่ เขาตึงเนี่ยก็ใครเนี่ยที่มีเฮลไฟเฟมหรือว่าเฟย่าเปลไฟเนี่ยควรที่จะไม่ข้ามอาวุธเนี่ยเพราะว่า damage เพิ่มขึ้น เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็ damage ต่อเนื่องจาก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือโคตรโกงโคตรคุ้มแล้วก็เล่นได้ยาวๆเลยนะผมว่าควรที่จะมีอาวุธสามดาวด้วยนะเห็นป่ะอย่างที่ทุกคนได้รับชมไปนะคือความแรงแล้วก็ความโกงแล้วก็ skill เขาสวยขึ้นมากเนี่ยก็ต้องขอบคุณน้องต้นมากๆนะครับที่เอา ไอ ดี มาให้ผมรีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์อย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ได้เลยด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม